สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีใช้งาน Template นะครับผ่านมือถือหรือว่าระบบ Android นั่นเองนะครับอันดับแรกเลยนะครับหลังจากที่เราได้รับเมลมาแล้วนะครับเราก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับพอเปิดมาแล้วนะครับเราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ให้เรามาดู ด้านล่างนะครับมันจะมีเขียนคำว่าเปิดนะครับสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับกดเข้าไปได้เลย พอเรากดปุ๊บนะครับมันจะมีขึ้นมาให้เราเลือกอยู่2ตัวเลือกด้วยกันนะครับว่าเราจะเปิดด้วย Drive นะครับหรือว่าเปิดด้วย Google นั่นเองนะครับก็ให้เราเลือกไปที่ Google นะครับผม ฝั่งขวานะครับ พอเราเปิดมาแล้วนะครับก็รอโหลดนิดนึงนะครับมันก็จะมี Template ให้เราเลือกใช้งานนะครับอยู่5 Template ด้วยกัน นี่นะครับมันก็จะมีเป็นตัว Blue Template นะครับ Red Template แล้วก็ Food Template นะครับแล้วก็อย่างอื่นอีกหลายๆอันเลย วันนี้นะครับเราก็จะมาแต่งอาหารให้ดูกันนะครับผมก็จะเลือกเป็น Food Template ละกัน พอเรากดคลิกที่ Food Template นะครับตัวแอปนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดคำว่าใช้แม่แบบนะครับผม พอเรากดใช้แม่แบบปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาในแอป Canva เลยนะครับผมทีนี้นะครับรูปของเขานะครับมันก็จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นเนาะถ้าเราจะเปลี่ยนรูปนะครับเป็นรูปอาหารของเรานะครับทำยังไงอันดับแรกนะครับให้เรามาดูที่แถบเครื่องมือด้านล่างนะครับจะมีเป็นตัวเครื่องหมายบวกสีม่วงๆนะครับก็กดไปทีนึงนะครับ นี่นะครับพอกดเข้ามาปุ๊บนะครับก็ให้มาดูที่แถบเครื่องมือด้านล่างอีกทีนึงนะครับกดคำว่าอัปโหลดนะครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูด้านบนนะครับมันจะมีเขียนว่าอัปโหลดสื่อนะครับ เราก็จะสามารถนำรูปจากเครื่องของเรานะครับเข้าแอปได้เลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอัปโหลดผ่านอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไฟล์ คลังภาพนะครับผม ทีนี้นะครับเราก็จะเลือกเป็นรูปอาหารของเรานะครับ นี่นะครับตัวรูปอาหารมันก็จะอัปโหลดขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับผม ทีนี้นะครับถ้าเราจะใช้รูปอาหารนะครับหลังจากที่เราอัปโหลดมาแล้วนะครับผมขอเลือกรูปนิดนึง ก็เป็นข้าวผัดละกันนะครับ นี่นะครับพอเรากดข้าวผัดมานะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาอยู่หน้า Template นะครับแบบนี้เลย ให้เรานะครับลากมาแทนรูปต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับเห็นไหมครับแบบนี้ นี่นะครับพอลากลงมาแทนนะครับรูปมันก็จะกลายเป็นข้าวผัดของเรานั่นเองนะครับทีนี้ ตัว Template นะครับสามารถแก้ไขคำนะครับราคาหรือว่าสีนะครับในรูปได้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ของเขาก็ยังเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นอยู่นะครับ เราก็จะมาแก้เป็น ข้าวผัดนะครับ นี่นะครับมันก็จะแก้ได้แบบนี้เลยข้าวผัด ปลาเค็ม นี่นะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับ ชื่อเมนูก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ข้างในนะครับ สามารถเลื่อนขยับได้หรือว่าเปลี่ยนสีได้ตามอิสระเลยนะครับของเขาเป็นสีส้มนะครับ สมมุติว่าผมอยากเปลี่ยนสี ก็ให้มาดูที่แถบด้านล่างนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีอยู่นะครับผม ก็สามารถกดเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ ผมเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับก็มาแก้ราคากันนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยแพงมากนะครับ 180 บาท ก็เป็นราคา 60 บาทนะครับสำหรับเมนูนี้นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นรูปเมนูของเราแล้วนะครับ แล้วทีนี้พวกเอฟเฟกต์ในรูปนะครับ ทุกอย่างเราสามารถขยับเขยื้อนได้หมดเลยนะครับ แบบนี้นี่เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ขยับได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้อนนะครับ นี่นะครับ ช้อน นี่เห็นไหม ช้อนนะครับ นี่ก็ขยับได้เหมือนกัน เมนูนะครับขยายหรือว่าเล็กลงก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ พอเราแต่งรูปสินค้าของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาดูที่แถบเครื่องมือด้านบนนะครับ มันจะมีเป็นตัวเครื่องหมายชี้ขึ้นนะครับ อยู่ริมสุดเลย ก็กดไปทีนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับผมกดปุ๊บนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตรงแล้วก็ตรงข้างบนดาวน์โหลดนะครับ มันจะมีเขียนว่าเลือกหน้านะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกหน้าทุกหน้าได้ทุกหน้าเลยนะครับ เลือกดาวน์โหลดได้ทุกหน้าเลยที่เราแต่งรูปไปนะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดเฉพาะหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็จะดาวน์โหลดเป็นรูปแรกรูปเดียวนะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปนี่นะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้รูปอาหารของเราแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเมนูข้าวผัดปลาเค็มแล้วนะครับ จากเดิมเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ